สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีตุลที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับทิพย์ในช่องนางฟ้าทิพย์พยากรณ์ ช่องนี้จะเป็นการเปิดไพ่ดูดวงนับแบบไทยนะคะเพื่อนๆ ถ้าแบบสากลก็จะเป็นนางฟ้าทิพย์ Oracle Tarot นั่นเองนะคะ Tarot Oracle นะคะ <laughs> เริ่มแล้วนะสำหรับชาวตุลนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นลัคนาก็ดีนะคะ ถ้าลัคนาก็สามารถดูได้ แต่ถ้าเป็นราศีผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะเพื่อนๆ มาเริ่มกันเลยวันนี้มาในหัวข้อจันทรุปราคานะคะ พระจันทร์สีเลือด 2 ปีมี 1 ครั้ง ในวันที่ 14 มีนาคม 2568 ทิพย์กะว่าจะทำให้เสร็จเมื่อคืนนี้นะคะ <laughs> ทำไม่ทันนะคะเพื่อนๆ อย่างไรก็ตามแต่พรอันประเสริฐใดที่คุณขอจะกลายเป็นจริงเร็วๆนี้นะคะ ในหัวข้อนี้มาดูกันว่าพระจันทร์จะให้พรใดกับคุณนะคะ สิ่งที่คุณขอจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะคะ ไพ่ใหญ่ยักษ์มากนะคะไพ่สองสำรับมาซอฟๆมาแบบไวๆนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ2 ปีมี 1 ครั้ง <laughs> มาดูกันนะคะพรอันประเสริฐใดที่คุณขอจะกลายเป็นจริงเร็วๆนี้สำหรับพรพระจันทร์นะคะ ไพ่แห่งการอยากขอบคุณ ขอบคุณทุกสรรพสิ่งที่ผ่านมา ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวดีหรือไม่ดีก็ตามแต่ แต่คุณจะขอบคุณกับทุกอย่าง ต่อให้จะเป็นเรื่องไม่ดีแล้วคุณฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคไปได้ คุณก็คือเก่งขึ้นเติบโตขึ้น เรียนรู้กับการที่จะแก้ไขกับทุกสถานการณ์ได้ดีขึ้นกับชีวิตนั่นเองก็คือเกิดความภาคภูมิใจ แล้วแม้ว่าสิ่งใดที่ดีเข้ามาหาในชีวิตของคุณ คุณเองก็ขอบคุณกับทุกๆอย่างทุกเรื่องทุกราว เป็นไพ่พิเศษ แล้วคุณจะได้ขอบคุณต่อไปอีกว่า โอ้หนอ ขอบคุณพระจันทร์ที่ว่าให้พรในสิ่งที่คุณอยากจะได้นั่นเองนะคะ อย่าลืมสวดมนต์สวดพรด้วยนะคะเพื่อนๆ <laughs> สวดมนต์สวดพรเสร็จปุ๊บจะสวดบทไหนก็ได้ตามสะดวกของเพื่อนๆ แล้วก็ค่อยขอพรนะคะ มาต่อกันอีก ไพ่พิเศษขึ้นมาแบบดีมากนะคะเพื่อนๆ ไพ่พิเศษในการขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้รักมาอุ้มชู ขอบคุณทุกคนที่มาติดตามให้หมอเป็นค่าครูด้วยนะคะ โอ้ แม้ว่ามีอุปสรรคใครยั่นใครยั่นบ่ได้ยั่นเลยนะคะ ปกป้องตัวเองได้ซะด้วยสิ จะมาทีละหนึ่งก็บ่ยั่น จะมาทีละหลายๆ ก็ยิ่งบ่ยั่นใหญ่ คุณปกป้องตัวเองได้ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งในตัวตนของคุณเอง ความยึดมั่นในอุดมการณ์ การเป็นตัวของตัวเองของคุณจะปกป้องกับทุกอย่างได้เป็นอย่างดี แม้ว่ามีปัญหาอุปสรรคอะไรที่ถาโถมเข้ามาในเวลาเนี้ย คุณจะขอบคุณกับทุกปัญหากับทุกเรื่องราว และคุณก็จะก้าวข้ามไปได้ด้วยดี ก่อนที่จะได้ในสิ่งที่ ที่พระจันทร์ที่คุณขอพระจันทร์พระจันทร์บอกว่าต้องแลกเปลี่ยนกันหน่อยสิคุณต้องออกแรงอีกนิดนึงนะแล้วปกป้องตัวเองได้ก็จริงก็เป็นไปตามนั้นคุณจะปกป้องได้ด้วยนะคะเรียนรู้กับการที่จะต้องฟันฝ่ากันหน่อยแล้วคุณจะได้ดังนั้นที่พระจันทร์จะให้กับคุณสิ่งที่พิเศษแล้วคุณจะได้ขอบคุณนะคะ อู้นะคะ Page of Swords นะคะพลังงานนี้คือตัดสินใจมุ่งมั่นในตัวเองอดทนเอาไว้นะใช้ความอดทนในการฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคแล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณขออย่างแน่นอนนะคะ เรียกได้ง่ายๆว่าคุณจะต้องฟันฝ่าคุณจะต้องพากเพียรอยู่เหมือนกันแหละนะคะและสิ่งที่คุณขอมันจะกลายเป็นจริงแน่นอนนะคะ ระมัดระวังการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะว่าการเปลี่ยนแปลงที่คุณขอน่ะจะกระทันหันจนคุณตั้งรับไม่ได้เลยคือเอ้า ความสำเร็จหรอหรืออะไรยังไงมาดูกันต่ออีกนะคะสำหรับ The Tower ขึ้นมานะคะนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงที่เร็วมากก็เรียกว่าเร็วจนคุณตั้งตัวไม่ได้นะการเปลี่ยนแปลงของ The Tower นะคะ เปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บฟ้าหลังฝนเหมือน rebirth เกิดใหม่ทันใดคือรับการเฉลิมฉลองการเปลี่ยนแปลงที่ขึ้นมาเนี่ย The Tower ถ้ามองจากค่าของไพ่ทั้งหมดเราไม่ได้บอกว่าร้ายเลยนะคะไม่ได้บอกคืออาจก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอเรื่องราวแย่ๆเรื่องราวร้ายๆอะไรทั้งหลายทั้งปวงของคุณนั่นแหละแต่เพียงแต่ว่ามันจะจบลงแล้วในสิ่งที่คุณจะได้ขอบคุณเลยกับทุกสิ่งที่มันผ่านเข้ามาย่างเข้ามาอุปสรรคเอ่ยเรื่องราวแย่ๆที่คุณจะต้องถาโถมต้องทะเลาะอะไรกับใครเรื่องราวต่างๆคุณพิชิตได้หมดแล้วก็เฉลิมฉลองทันใดนี่เห็นไหมคะหกคทาขึ้นมาการได้รับชัยชนะกับทุกเรื่องราวกับทุกสรรพสิ่งที่จะมาขวางความเจริญรุ่งเรืองของคุณมาขวางความร่ำรวยหรืออะไรก็ตามแต่นะคะไพ่ใบนี้ก็คือการเฉลิมฉลองการสมหวังได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่การงานดีทุกอย่างจะเป็นไปตามคือดีมากอะค่ะเพื่อน ต้องใช้คำว่าเรียกได้ว่าเหมือนกับทำนองที่ว่าพลิกกลับตาลปัตรการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณแบบ ได้รับชัยชนะได้รับการเฉลิมฉลองสมหวังในสิ่งที่คุณขอสิ่งที่คุณขอกำลังจะกลายเป็นจริงแล้ว เตรียมตั้งรับให้ดีกันแล้วกันเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงจะกระทันหันเลยนะคะการเปลี่ยนแปลงปุ๊บปั๊บเลยจนคุณแบบตั้งรับไม่ทันนะคะปรับอารมณ์ไม่ทันเลยทีเดียว <laughs> อุปสรรคก้าวข้ามได้ทั้งหมดได้รับชัยชนะทุกเรื่องราวนะคะ เพราะไพ่ก่อนหน้าเป็นไพ่ที่ดีทั้งหมดเลยเป็นไพ่การขอบคุณด้วยนะคะ ไพ่แห่งการว่างเปล่าไม่ต้องให้คุณคิดเยอะไม่ต้องคิดมากอุเบกขาปล่อยวางทุกเรื่องราวขอพรอย่างใจที่บริสุทธิ์แล้วคุณจะได้ดังนั้นนะคะความที่คุณจะเรียกว่าประสบความสำเร็จอิ่มเอมสุขกายสุขใจเบิกบานเบาใจเบาสบายทั้งกายและใจอะไรอย่างเงี้ยผ่านพ้นทุกเรื่องทุกราวไปได้ในสิ่งที่คุณขอใครที่เจอเรื่องราวแย่ๆก็จะผ่านพ้นกับทุกอุปสรรคไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะใครที่ชีวิตดีอยู่แล้วก็ยิ่งดีขึ้นไปในสิ่งที่คุณขอนั่นแหละนะคะ การขอพรของคนเราไม่เหมือนกันมันขึ้นอยู่กับภาวะที่เราเป็นอยู่ณปัจจุบันบางคนอาจจะแบบทุกข์ใจลำบากใจกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยนั่นแหละนะคะแต่ที่แน่ๆคือได้รับชัยชนะแน่นอนในสิ่งที่คุณจะขอคุณจะได้เฉลิมฉลองกับสิ่งที่พรที่คุณจะขอมันจะเป็นจริงแล้วนะคะ เร็วๆนี้เลยนะคะบอกเลยว่าอย่างไพ่ก็คือเร็วๆนี้แล้วก็พลังงานของ The Tower ก็คือเร็วๆนี้คุณจะอำลาลาจากกับสิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งปวงแล้วก้าวต่อไปจะประสบกับความสำเร็จในชีวิตของคุณนะคะไม่ต้องวิตกกังวลขอให้คุณปล่อยวางแล้วไม่ต้องไปจดจำกับเรื่องแย่ๆที่ผ่านมาทั้งหมดทั้งปวงไพ่8ถ้วยขึ้นมานะ Eight of Cups หมายความว่าคุณผิดหวังอำลาลาจากกับเรื่องเก่าๆเรื่องแย่ๆที่คุณได้ขอบคุณนี่แหละที่ถาโถมมีอุปสรรคกับเพื่อนมีปัญหาทะเลาะกับคนในครอบครัวอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาและอุปสรรคให้กับคุณคุณจะก้าวข้ามทุกอย่างมาได้แล้วก็ จะไม่ไปเป็นแบบนั้นอีกในกรณีที่ว่าปล่อยวางหากคุณปล่อยวางได้ทุกอย่างเนี่ยผ่านพ้นไปก้าวข้ามแล้วก็ไปต่อในทางที่คุณจะเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คุณจะได้พรตามนั่นแหละนะคะ8ถ้วยนะคะ ความลุ่มหลงนั่นคืออยู่กับคุณแล้วว่าคุณลุ่มหลงกับสิ่งใดหากถ้าคุณลุ่มหลงเกี่ยวกับอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วความลุ่มหลงนั้น อาจจะออกจากภาวะนั้นยากหรือรีวิวขึ้นมาการถูกจองจำหรือว่าการถูกผูกมัดอาจจะหมายถึงตัวตนของคุณเองลุ่มหลงกับบางสิ่งซึ่ง เช่น ลุ่มหลงกับการทำงานคุณก็จะทำแต่งานหลงกับการกินคุณจะกินเยอะเหมือนทิพย์ นะคะกินหรืออะไรอย่างเงี้ยคุณจะหลงกับอะไรคุณจะเป็นภาวะนั้นดังนั้นแล้วดึงสติมาแล้วปล่อยวางนะคะปล่อยวางกับความลุ่มหลงมัวเมาในจุดนั้นนะคะ ถ้าหลงกับความรักก็รักรักอะไรแบบนี้นะคะคือความลุ่มหลง The Devil ก็คล้ายๆกับพระราหูแหละถูกจองจำถูกผูกมัดหรือว่าอาจจะหมายถึง อาจถ้าเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณอยากจะย้ายงานน่ะถ้าเขาผูกมัดคุณไว้นั้นมันหมายความว่าเขาเห็นประโยชน์ของคุณเขาเห็นคุณค่าของคุณที่ไม่อาจจะหาใครมาแทนคุณได้เขาก็เลยไม่ให้คุณออกจากงานน่ะเขาก็เลยผูกมัดคุณเอาไว้ถามว่าตำแหน่งคุณจะได้เลื่อนขั้นไหมได้เลื่อนแน่นอนได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นอยู่ที่เดิมนี่แหละแต่ว่าเขาไม่ให้คุณไปเพราะไพ่หกคทาขึ้นมาการเฉลิมฉลองอะนะคะแต่ก็ถูกผูกมัดบางทีอาจจะหมายถึงถ้าบางท่านนะคะอาจจะหมายถึงการลุ่มหลงกับในสิ่งที่คุณขอร่วมด้วยก็ได้นะคะเพื่อนๆสิ่งที่คุณจะขอให้เป็นไปอาจจะลุ่มหลงมากจนเกินไปแต่ว่าถามว่าได้ในสิ่งที่คุณขอไหมได้แต่ว่าก็จะลุ่มหลงเกินไปอะไรแบบนี้ไพ่บอกให้คุณพักบ้างปล่อยวางบ้างนะพักผ่อนบ้างนะอะไรทำนองนี้นะคะไพ่แห่งการพักผ่อนสีดาบขึ้นมา บางทีคุณอาจจะเคยถูกจองไม่ใช่จะเคยเราก็คืออาจจะเป็นอยู่ณเวลานี้ก็ได้ถ้าใครที่ทำงานกับครอบครัวอยากออกจากสภาวะครอบครัวหรือทำงานในองค์กร บางที่ที่อยากจะย้ายไปทำตำแหน่งที่อื่นแต่เขาไม่ให้คุณไปไม่ให้อยู่ที่เดิมนี่แหละนะคะประมาณนั้นที่ว่าคุณเองก็ รู้สึกอึดอัดเก็บกดกดดันอยากออกอยากไปอะไรแบบนี้ว่า The Devil กับสี่ดาบถ้ามาปะทะกันแล้วก็มีกับ8ถ้วยด้วยยังหมายถึงว่าคุณอาจจะอึดอัดกับบางสิ่งอยากจะอำลาลาจากไปเหลือเกินอะไรแบบนี้แต่ว่าไม่ได้เขาไม่ให้คุณไปทำนองที่ว่า8ถ้วยมาแล้วต่อ The Devil อ่ะคือคุณไม่ได้ไปนะคะแต่ถ้าเกิด8ถ้วยขึ้นมาแล้วไม่มี The Devil หรือว่าไม่เป็นสี่ดาบหรือว่าไพ่อะไรอย่างเงี้ยมาใกล้นะหมายถึงว่าคุณได้ไปแน่อะไรอย่างเงี้ยนะคะระยะนี้ยังไม่ได้ไปอาจจะได้ไปในระยะหลังนะคะแต่ช่วงระยะเวลาเนี้ยไม่ได้ไปนะคะใกล้นี้แหละไม่ได้ไปแน่นอน ก็พักกายพักใจก่อนปล่อยวางไม่ต้องคิดเยอะนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ การเดินทาง Knight of Pentacles นะคะอัศวินถือเหรียญนะคะความละเอียดการใส่ใจรักอิสรภาพแล้วก็ก้าวไปในหนทางที่คุณยังไม่เคยไปลองไปในเส้นทางใหม่ๆจะนำพาซึ่งผลประโยชน์อาจจะไปขยับขยายอาจจะไปเที่ยวด้วยไปได้งานด้วยการเดินทางครั้งนี้ต่อยอดการเงินให้กับคุณเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ดูทรงว่าเหมือนพระจันทร์เขาจะบอกกับว่าคุณคิดเยอะไปหรือเปล่าคุณคิดมากไปไหมคุณกังวลไปหรือเปล่าให้คุณปล่อยวางเพราะว่าไพ่พิเศษขึ้นมา2ใบนะคะมีไพ่มีตำแหน่งที่6และตำแหน่งที่สุดท้ายน่ะคือยังหมายถึงว่าตำแหน่งอริแล้วก็ตำแหน่งที่12เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีทั้งคู่แต่ให้คุณปล่อยวางนั่นมันหมายความว่าถ้าคุณปล่อยวางทุกอย่างจะจบเลยเรื่องราวแย่ๆนะคะเพื่อนๆทุกอย่างเตรียมรับพลังงานดึงพลังงานความ อุ้ยที่ขอโทษนะคะอันนี้ไม่ใช่สินะคะตำแหน่งมีไพ่พิเศษขึ้นมา2ใบไม่ให้การปล่อยวางนั่นแหละนะคะแต่อันนึงเป็นอรินะคะอีกอันนึงไม่ใช่นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ปล่อยวางได้ถ้าปล่อยวางได้ทุกเรื่องราวนะ คุณจะได้สิ่งที่พิเศษล้ำเลยสองเด้งเลยอะนะคะไพ่พิเศษขึ้นมา2ใบ ท่านจะได้แอบทำอะไรเงียบๆจ้ะ <laughs> จะได้แอบทำอะไรหรืองานจะล้นมือเนี่ยนะคะประมาณที่ว่าหลังจากที่พักแล้วเกิดเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงที่ว่าคุณอยากจะไปก็ไม่ได้ไปถูกยึดไว้ตรงนี้แหละแต่ก็งานเยอะงานมากสิ่งที่คุณขอมันจะได้ดังหวังได้รับชัยชนะอยู่นะแต่ว่าสิ่งที่ตามมาก็คือคุณอาจจะได้เหนื่อยเพิ่มขึ้นก็คือคุณมีเกณฑ์การมีงานเข้ารัวๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆถ้าเกิดใครที่เป็นพ่อค้าแม่ขายใครที่ทำอะไรก็ตามแต่ซึ่ง แลกไปด้วยหยาดเหงื่อแรงงานความรู้ความสามารถความภาคเพียรขยันทุ่มเทอะไรเงี้ยแต่พอเวลาที่เราเห็นเม็ดเงินน่ะเวลาเราได้ผลประโยชน์มาน่ะเพื่อนๆนะคะเราจะภาคภูมิใจมากเลย ชิปยังเหมือนว่านะคะเพื่อนๆสำหรับ ขออภัยนะคะเพื่อนๆทิปอากาศเปลี่ยนแปลงนะทิปก็เริ่มจะไม่โอเคเหมือนเดิมแล้วนะคะ ทิปยังมองค่าได้ว่าคุณอาจจะหลงกับบางสิ่งที่คุณยังยึดกับบางอย่างที่คุณลุ่มหลงมัวเมามาก่อนหน้านี้แล้วก็ติดพันแล้วออกไม่ได้จากภาวะนั้นเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบมามี The Devil มาเนี่ยคือเจ็ดดาบคือแอบทำขโมยทำทำแอบทำในสิ่งลับๆสิ่งที่แบบไม่รู้แหละถ้าเกิดบางคนอาจจะทำในสิ่งที่ไม่โอเคเลยการขโมยทำในสิ่งที่ไม่ดีลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งที่ไม่ดีเช่นสมมตินะคะติดยา เล่นการพนันอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสีเทาสีดำหรืออะไรที่ไปยุ่งเกี่ยวกับผู้มีอิทธิพลที่เหนี่ยวรั้งคุณไว้ที่คุณอยากจะออกก็ออกไม่ได้หรืออะไรแบบนี้หรือว่าเป็นสภาวะที่คุณติดกับอะไร ติดกับคนรักติดตัวตัวติดกันลุ่มหลงมัวเมากดเนี่ยในเรื่องทุกเรื่องนั่นแหละเพราะว่าเจ็ดดาบมาแล้วก็มี The Devil มาเนี่ยหมายถึงว่าคุณอาจจะลุ่มหลงกับบางสิ่งอยู่แต่ว่าคุณอาจจะแอบทำอะไรแบบนี้รู้อยู่ว่ามันไม่ดีแต่อยากทำหรืออยากจะออกจากภาวะนั้นก็ออกไม่ได้ง่ายๆแต่ให้คุณปล่อยวางทำจิตใจให้เข้มแข็งนะคะกับทุกเรื่องราวจะผ่านไปอย่างที่คุณจะได้ขอบคุณกับต้นไพ่ใบแรกนั่นแหละนะคะเรื่องราวทางใดที่เด่นในเรื่องของทาโร่ที่ขึ้นมาการเดินทาง นำโชคลาภให้กับคุณและการปล่อยวางเนี่ยจะได้มาในสิ่งที่คุณจะต้องการขอกับพระจันทร์เขาก็จะให้คุณนะคะแต่เตรียมตั้งรับการเปลี่ยนแปลงนี้ให้ดีก็แล้วกันเดี๋ยวมาดูไพ่นี้กันเพราะว่า ไพ่การเปลี่ยนแปลงที่จะได้รับชัยชนะนั่นเองนะคะจะได้อยู่เหนือใครๆอะไรแบบนั้นนะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าสิ่งที่พระจันทร์จะให้ไม่ใช่สีเทาสีดำนะคะสิ่งที่คุณจะยึดกับตัวเองเพราะไพ่เขาบอกมาแล้วว่าให้คุณปล่อยวางกับสิ่งที่ไปหลงกระทำความผิดในกรณีนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆบอกว่าไม่ได้เกี่ยวเลยแม่หมอไม่ได้ยุ่งกับนั้นหรอก <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะยี่จีตีแม่หมอซะนี่ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะแม่หมอก็ขอโทษเพียงแต่ว่าไพ่มันฟ้องมาแบบนั้นทีนี้ถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นยังอาจหมายความว่าคุณอาจจะหลงเกี่ยวกับการทำงานแล้วงานเยอะงานมากทำงานหามรุ่งหามค่ำนะทีเนี้ยนะคะแบบได้งานมาเยอะก่อนหน้านี้ตกงานไม่ได้งานเลยแต่ตอนนี้ได้งานเยอะงานเพียบต่อยอดการเงินของคุณอีกเอ้าก้าวไปตรงนู้นตรงนี้คุณเป็นชาวธาตุลมแบบตุลนะการเข้าสังคมของคุณนำพาซึ่งผลประโยชน์รู้จักคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ต่อยอดเรื่องของผลประโยชน์การงานของคุณได้อีกก็ได้ต่อยอดการเงินของคุณเองไปเรื่อยนะคะได้จนกระทั่งได้รับชัยชนะเฉลิมฉลองอย่าลืมนะว่าสิ่งพิเศษที่ได้คุณจะได้2เด้งเลยถ้าคุณปล่อยวางได้นะคะปล่อยวางคือรู้สติกับการที่จะ <coughs> เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับอะไรที่ไม่ดีนะคะเพื่อนๆแต่บอกก่อนนะคะว่าในสิ่งที่เพื่อนๆขอน่ะ หนึ่งแหละต้องมีเกณฑ์การเดินทางอยู่นิ่งอยู่กับที่ไม่ได้โดยเสมือนแล้วเหมือนกับคุณนั่นแหละชาวธาตุลมนะคะสำหรับชาวตุลก็คือชาวธาตุลมซึ่งวแวบแวบอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณจะต้องหนักแน่นนะคะหนักแน่นแล้วก็ พักผ่อนบ้างนะคะช่วงเวลานี้พระจันทร์ให้คุณอยู่แต่คุณจะต้อง เดินทางต่อสู้ฟันฝ่ากับทุกอุปสรรคไม่ได้มาอย่างราบรื่นได้แน่นอนได้แน่แต่ว่า คุณจะฟันฝ่าแล้วก็ชนะแล้วก็จะได้ด้วยนะคะเนี่ยนะคะเป็นไพ่แห่งการชนะเฉลิมฉลองและสมหวังเรื่องของการเงินที่คุณจะได้ทีนี้ถ้าเกิดใครที่ได้มาปุ๊บเอานะคะก็อย่าบ่นนะว่างานเยอะงานมากนะถ้าไม่ได้ไปทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงหรือว่าทำอะไรที่มันผิดกฎหมายทำผิดจริยธรรมหรืออะไรแบบนี้นะคะนั่นแหละทีนี้มาดูกันด้วยไพ่สำหรับนี้กันค่ะ ไพ่ ออราเคิล แต่ว่าเป็นไพ่ ธรรมชาตินะคะเพื่อนๆสำหรับชาวตุลจันทรุปราคาพระจันทร์สีเลือด คุณขอพรจากพระจันทร์สีเลือดพรใดที่คุณขอจะกลายเป็นจริงนะคะแต่ที่แน่คือคุณได้สำลิดผลแน่นอนเป็นไพ่โปกทาขึ้นมานะคะ ในสิ่งที่คุณขอที่ไม่รู้ว่าคุณยึดกับอะไรถ้าคุณหลงกับอะไรคุณจะขอสิ่งนั้นนั่นแหละนะคะแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีคุณจะได้แต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันได้ไม่คุ้มเสียมันอาจจะการเปลี่ยนแปลงเป็นคนละทิศละทางไปเลยนะคะ เห็นไหมเขาก็บอกอยู่ดีว่าให้คุณสู้พระจันทร์ก็ยังบอกว่าคุณเองก็จะต้องสู้ด้วยนะไม่สู้ก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าต้องเห็นเหงื่อด้วยร่วมด้วยทำนองนี้รังคารคือออกรบศึกอาถรรพ์ชัดเจนปะทะกล้าที่จะฟันฝ่ากล้าที่จะรบเพื่อผลประโยชน์ของตนนั่นเองนะคะ ระมัดระวังการคบเพื่อนด้วยนะเพื่อนอาจจะพาเดือดร้อนนะคะยังมาขันขึ้นมานะคะเพื่อนไม่ดีเพื่อนพาเสียร่มจมจิตใจร้อนรุ่มอาจจะกระวนกระวายเรื่องของเพื่อนพ้องร่วมด้วยก็ได้นะคะ อาจจะไปเจอเพื่อนที่ไม่โอเคเราไปชวนไปทำอะไรที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยระมัดระวังในจุดนี้ร่วมด้วยนะคะ จงเป็นตัวของตัวเองอัตตาตัวตนบุญกรรมของคุณนะคุณสั่งสมบุญบารมีอะไรไว้เขาก่อร่างสร้างตัวทำให้พระจันทร์เขาให้พรนี้กับคุณให้ของเก่าผุดโผล่ขึ้นมาต่อยอดในปัจจุบันแล้วก็ไปจนถึง ภายภาคหน้าอีกแล้วคุณจะเจริญรุ่งเรืองในสิ่งที่คุณขอนั่นเองนะคะการเป็นตัวตนของตัวเองนี่แหละดีนะคะบุญกรรมที่คุณสะสมอะไรไว้ที่คุณขอน่ะเขาให้คุณแน่นะคะคนเราทุกคนย่อมสั่งสมบารมีย่อมทำดีแล้วก็ทำไม่ดีกันด้วยกันทุกคนทุกภพทุกชาตินั่นแหละนะคะเพื่อนๆเรียกได้ว่าของที่ติดตัวมาน่ะที่เป็นของของคุณที่คุณควรจะได้ยังไงพระจันทร์ก็ให้นะคะจันทร์บอกมาแล้วนะคะ แต่ระวังเรื่องของบริวารคือเพื่อนเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนพ้องอย่ามาขัน บอดมืดมิดต้องระมัดระวังต้องตั้งสติให้ดีอย่าลุ่มหลงมัวเมาไปกับสิ่งที่มันไม่ใช่นะคะ สิ่งที่มันไม่ใช่หมายถึงอะไรพระจันทร์จะไม่ให้ในสิ่งที่คุณขอในสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่า The Devil ขึ้นมา รวมกันกับ ความลุ่มหลงนะแล้วก็เจ็ดดาบนะเขาจะไม่ให้ในสิ่งที่สุ่มเสี่ยงอะไรแบบนี้นะคะถ้าใครที่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นก็จะได้ตามพรที่คุณจะได้นั่นเองนะคะ พลังงานเพศแม่แม่ของคุณอาจจะมาอุ้มชูหรืออาจจะเป็นคนรักคู่ครองของคุณที่เป็นแม่ม่ายลูกติดหรือพร้อมมาเป็นแม่ของลูกของคุณถ้าเกี่ยวกับความรักหรือคุณอาจจะเป็นแม่ม่ายหรือกำลังจะพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูกของคุณกับคู่ของคุณแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาตาคือพลังงานของเพศแม่หรือผู้อุปถัมภ์ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่เพศหญิงก็ได้ ดูแลเอาใจใส่นั่นเองนะอาจจะมีคนรักอาจจะมีความรักพร้อมที่จะมาอุ้มชูกันก็ได้นะคะ ใบสุดท้ายมูลละมาจากคนรักคู่ครองบ้านที่ดินหนักแน่นนะคะความเป็นหลักเป็นแหล่งของบ้านที่ดินที่อยู่ภูมิลำเนานะคะเพื่อนๆ หมดแล้วนะคะ อย่างไรก็ตามแต่เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วสิ่งใดที่มันเป็นของของคุณคุณย่อมได้อย่างไรอย่างไรต่อให้คุณไม่ขอคุณก็ได้ พระจันทร์เนี่ยนะคะพลังงานของพระจันทร์แต่ว่าการที่คุณจะได้นะเหมือนกับการต้องแลกดูแล้วว่าต้องแลกมาในสิ่งที่คุณจะต้องฟันฝ่าแต่คุณจะชนะทุกเรื่องราวแล้วได้ดังที่คุณขอแน่นอน confirm นะคะเร็วๆนี่แหละนะคะการเปลี่ยนแปลงแล้ว The Tower ขึ้นมาการเปลี่ยนแปลงกระทันหันแล้วเร็วมากถ้าใครที่ไม่ได้ไปเกี่ยวกับอะไรสิ่งที่ไม่โอเคไม่ดีต่อใจอะไรแบบนี้รับรองคุณได้คุณคุ้มค่าแก่การที่คุณจะต้องขอบคุณกับทุกสรรพสิ่งและขอบคุณด้วยว่าเนี่ยชีวิตของคุณมาแบบนี้รู้รูปแบบนี้อะไรแบบนี้มีความสุขความทุกข์รู้ว่าสุขรู้ว่าทุกข์แต่การเดินทางสายมัชฌิมาของคุณเนี่ยเดินทางสายกลาง ขอด้วยความมุ่งหวังด้วยการที่แบบ ขอแต่ปล่อยวางนะเพื่อนๆคือขอด้วยความแบบ ไม่ได้ขอจนลุ่มหลงจนเกินไปอะไรแบบนี้ไม่ได้คือไม่ได้นะอะไร <laughs> อะไรแบบนั้นนั่นแหละนะคะเหมือนกับการที่เราจะสวดมนต์พระคาถาเงินล้านตอนที่เราสวดก่อนสวดเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรก่อนใช่ไหมคะแล้วพอเราสวดเราก็ต้องทำจิตให้ว่างก็เหมือนกันนะคะหรือจะขอพรตอนหลังก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ตอนที่เราสวดมนต์สวดพรเนี่ยเราไม่ต้องไปขอนะคะให้ขอก่อนหรือขอหลังสวดมนต์นะคะอย่าลืมสวดมนต์สวดพรกันแล้วเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะร่ำรวยมั่งคั่งไปด้วยกันนะคะการเงินของคุณต้องเดินทางนะต้องมีเกณฑ์การเดินทางถึงจะได้เงินนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแต่ได้รับชัยชนะแน่นอนเพราะ6คาถาขึ้นมา confirm เรื่องราวกระทันหันเรื่องราวแบบเร็วๆนี้แหละที่คุณจะได้กับ สิ่งที่คุณขอพรจะกลายเป็นจริง คลิปวันนี้ไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้เพื่อนๆชาวตุลนะคะ ร่ำรวยมั่งคั่งสุขภาพแข็งแรงนะคะสมหวังในเรื่องของความรักคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนาทุกประการที่เป็นไปได้ชอบประกอบได้ทำนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณนะคะ